สวัสดีค่ะพวกเรามานำเสนอ
ครับ
ความเป็นมาของศิลาจารึกค่ะ
ศิลาจารึกนะครับ เป็นแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย ซึ่งบันทึกเหตุการณ์ ความความเชื่อ และวัฒนธรรมในอดีต โดยเฉพาะศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงที่ถือว่าเป็นหลักฐานทางภาษาและประวัติศาสตร์ ที่ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกของสุโขทัยครับ
ความสำคัญเป็นหลักฐาน แรกที่แสดงถึงการใช้อักษรไทยและสะท้อนถึงความเจริญของอาณาจักรสุโขทัย เนื้อหาพูดถึงการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ความเป็นธรรมและเสรีภาพของประชาชน ประโยชน์ทางประวัติศาสตร์ ใช้ศึกษาเรื่องภาษาการเมืองสังคมศาสนา และวัฒนธรรมในอดีตค่ะ
ความเป็นมาครับศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหรือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเป็นจารึกที่เขียนด้วยอักษรไทยโบราณบันทึกเรื่องราวในสมัยกรุงสุโขทัยราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เพื่อแสดงถึงความรุ่งเรืองของบ้านเมืองและพระมหากรุณาธิคุณของกษัตริย์ครับ
ค้นพบโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ขณะเสด็จประพาสเมืองสุโขทัยเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ก่อนขึ้นครองราชย์ พบอยู่บริเวณเนินเขามหาธาตุและเต่าสุโขทัย
เป็นผู้สร้างพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์องค์ที่สามของแห่งอาณาจักรสุโขทัย ทรงเป็นผู้สร้างศิลาจารึกเพื่อจารีตจารึกเหตุการณ์สำคัญในรัชสมัยของพระองค์ ถือเป็นต้นกำเนิดอักษรไทยค่ะ
ปัจจุบันอยู่ที่ไหน ปัจจุบันศิลาจารึกของจริงเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร สำเนาจำลองสามารถชมได้ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ศิลาจารึก พ่อขุนรามคำแหงเป็นมากกว่าหลักฐานโบราณ แต่คือรากฐานของภาษาและความเป็นไทยที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ